คุณกำลังฟัง OJA PODCAST ให้ความรู้กฎหมายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ เรื่อง Social media เนี่ยจะโพสต์ด่าหรือจะโพสต์ประจานมันอาจติดคุกได้เลยครับ มาฟังให้เข้าใจกันในคลิปนี้ว่าแบบไหนมีความเสี่ยงจะโดนบ้าง พฤติกรรมหรือการกระทำที่อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทก็จะมี 1. ใส่ความ คือการแสดงข้อความที่เป็นการกล่าวอ้างหรือยืนยันข้อเท็จจริง หรือแสดงความเห็นถึงผู้อื่น ซึ่งไม่สำคัญว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ เช่น พูด พิมพ์เขียน วิธีอื่นที่ทำให้เข้าใจได้ ถ้ากล่าวถึงข้อเท็จจริงที่เป็นไปไม่ได้ เช่น ด่าว่าเป็นสัตว์ ซึ่งคนไม่สามารถกลายเป็นสัตว์ได้ อันเนี้ยไม่เป็นการใส่ความครับ 2. ผู้อื่น คือผู้เสียหายที่ถูกด่า และต้องระบุชัดเจนว่าเป็นใคร 3. ต่อบุคคลที่ 3 คือผู้ที่รับฟังทราบเรื่องการใส่ความ น่าจะทำให้คนนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง คือให้ดูว่าความรู้สึกของบุคคลทั่วไปเมื่อถูกด่าเช่นเดียวกันจะเป็นอย่างไรประกอบด้วย ซึ่งความผิดฐานหมิ่นประมาทมาตรา 326 การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยน่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง โทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มาตรา 328 การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยน่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ซึ่งกระทำการโฆษณาด้วยเอกสารภาพวาดภาพระบายสีภาพยนตร์ ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏแผ่นเสียงหรือสิ่งที่บันทึกเสียง บันทึกภาพหรือบันทึกอักษรโดยการกระจายเสียงหรือกระจายภาพ หรือการป่าวประกาศโดยวิธีอื่นโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน 2 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทครับ มาถึงเรื่องโพสต์ด่ากันบ้างครับ โพสต์ด่าเรื่องไหนเสี่ยงหมิ่นประมาท 1. ความประพฤติชั่วหรือทุจริต เช่นรับสินบนเป็นคนขายชาติ พวกนี้มีสิทธิ์โดน 2. ความประพฤติเสื่อมเสียในทางประเวณี เช่น บ้ากามขายตัวเป็นเมียน้อยพวกนี้ 3. การทำงาน เช่นข้าราชการทุจริตโกงกินงบประมาณใช้อำนาจในทางที่ผิด 4. ฐานะทางการเงิน เช่น ออกเช็คแล้วเช็คเด้ง ไม่มีเงินใช้หนี้ประจานลูกหนี้ ทวงถามลูกหนี้ผ่านทาง Facebook Instagram TikTok มันคงอาจไม่ถูกใจเจ้าหนี้ แต่มันคือความเสี่ยงที่จะหมิ่นประมาทอยู่ดี ส่วนการโพสต์ด่าแต่ไม่เอ่ยชื่อเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่ การหมิ่นประมาทต้องระบุชัดเจนว่าหมายถึงคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ หรืออ่านแล้วได้ความว่าหมายถึงใคร แม้ไม่เอ่ยชื่อแต่มีตัวอักษรย่อคำหรือภาพที่ทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ว่าที่โพสต์หมายถึงใคร ผิดมาตรา 328 ถ้ารู้ว่าเป็นการด่าใคร แต่ถ้าไม่รู้ว่าหมายถึงใคร อันนี้ไม่ผิดครับ ตัวอย่างการกระทำที่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท 1. มีความผิดฐานหมิ่นประมาทมาตรา 326 เพราะประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงข้อความได้ไม่เป็นการโฆษณา ก็เช่นโพสต์ด่าใน Facebook ส่วนตัวไม่ได้ตั้งค่าแบบสาธารณะ โพสต์ด่าในกลุ่ม LINE หรือกลุ่ม Facebook แบบส่วนตัว 2. มีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามาตรา 328 เพราะประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อความได้ ก็เช่นโพสต์ด่าลงใน Facebook ส่วนตัวที่ตั้งค่าแบบสาธารณะครับ หรือเพจ Facebook หรือ YouTube รวมถึงแอปพลิเคชันอื่นๆด้วย ตัวอย่างการกระทำที่ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทก็เช่นส่งข้อความลงในไลน์กลุ่ม มีลักษณะเป็นเพียงการแจ้งข่าวไปยังเฉพาะกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มไลน์นั้นเท่านั้น ไม่ถือเป็นการกระจายข่าวไปสู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไปครับ โพสต์ข้อความหรือวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตภายใต้กฎหมายหรือสิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้สามารถทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากคล้ายๆเดิมเสมอครับ คำนี้เนี่ยควรเก็บไว้ใช้ประจำเลย คิดสักนิดครับก่อนกดแป้นพิมพ์ เพราะมันอาจเสี่ยงเสียทั้งเงิน แถมอาจจะต้องย้ายที่นอนไปนอนในคุกแทนครับ สังคมเคารพกฎหมายเริ่มได้ที่ตัวเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกิจการยุติธรรม